ครับ คลิปนี้นะครับ เรามาชมเฮามาเบิงนะฮะ มื้อนี้เว้าสองภาษาใส่กันเด้อ บางผู้บางท่านเป็นคนภาคกลางฟังภาษาอีสานบ่ได้บ่ถ่องนะครับ หรือว่าฟังไม่เป็นนะครับ ผมจะเว้าแบบควบคู่กันไป หรือว่าพูดควบคู่กันไป วันนี้เรามาดูสมเด็จวัดระฆังนะฮะ เนื้อที่วงการยอมรับ ที่เขายอมรับนะครับ พี่น้องครับ เขาเบิ่งกันจังใด เนื้อสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ดูยังไง ทำไมเขาซื้อกัน เช่าหากัน อันนี้ผมไม่ได้นำมาเป็นธุรกิจด้านของการซื้อขายนะครับ นะฮะ ผมนำมาให้ชม แล้วก็ศึกษา พี่น้องที่ได้จำเนื้อทุกท่านนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องจะจำเนื้อนะครับ ว่าเนื้อแบบนี้แหละ ที่เซียนใหญ่ หรือว่าเซียนที่ระดับประเทศเขายอมรับและเขาเล่นกัน สมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ใหญ่นะฮะ พระประธาน มีทั้งรองอาสนะและไม่รองอาสนะนะครับ เบิ่งตรงใดคือว่ารองอาสนะนะครับ จะให้ดูนะครับ ดูเนื้อนะฮะ นี่ครับ จะมีเส้นตรงเนี้ย คือจะเป็นรองอาสนะ และก็ไม่มีรองอาสนะนะครับ เนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่มีมูลค่าสูง ขอโทษขออภัยนะครับ จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่พี่น้อง หลัก 10 ล้านขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสภาพสวยอย่างเงี้ย 1K นะฮะ นะครับ ถ้าอยู่กับเศรษฐีนะ หรือ 50 ขึ้น อันนี้พูดให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าว่าผมถ้าเป็นธุรกิจนะครับ นี่ฮะ นี่คือสมเด็จวัดระฆังเนื้อนี่ครับ นี่คือเนื้อสมเด็จวัดระฆังน่ะ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับ นะฮะ ที่เห็นกันอยู่เนี่ย ขาวๆเนี่ย เขาเรียกว่าแคลไซต์ เป็นความเก่า จะล้างแบบไหน จะล้างแบบไหน น้ำอุ่น น้ำร้อน น้ำเย็น อิหยังกะซ่าง ล้างทิ้งไว้ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ สวยงามมากเลยครับ พระองค์นี้ผมบอกให้พูดให้ฟังนะพี่น้องเด้อ ไม่แตก ไม่หัก สภาพล้านเปอร์เซ็นต์ 100% นะครับ ไม่มีแตก ไม่มีหักนะฮะ นะครับ นี่ครับ บางท่านนี่เห็นพระสมเด็จที่เขาเห็นเฮ็ดกันมาขาวๆแน่อย่างแน่นะฮะ เป็นนะฮะ นั่นเป็นพระตลาด แต่สมเด็จวัดระฆังแท้ๆเนี่ย ถ้าเบาเกินไปก็บ่แม่นครับ หนักหลายก็บ่แม่นครับ พระสมเด็จวัดระฆังจะมีความหนักนิดนึง เพราะว่า สมเด็จโตนี่ ท่านใส่แป้งชนิดหนึ่ง เป็นแป้งที่ท่านา ถ้าเป็นคนจีนก็ยิ้วอ่ะ เห็นไหมขาวๆนะครับมาผสมน้ำ จะมีความหนักนะครับ ดูด้านข้างนะฮะสเกลด้านข้างนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นเนื้อไหมครับ พี่น้องเคยกินขนม ถั่วป่ะครับ ขนมถั่วบดอ่ะที่เป็นแท่งอ่ะ นะฮะเนื้อจะโซนอย่างนี้แหละครับ นี่ฮะเห็นไหมครับมูลสาร จะมีการเกาะมูลสารเห็นไหมครับ นี่ฮะมูลสารนะครับพระองค์นี้ ล้างแบบไหนอย่างไรก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผิวเนี่ย นะครับผิวเนี่ยจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำ มองลงไปในผิวนี่จะคล้ายๆกับ หินกรวดทรายนะฮะ มีมากมีน้อยก็ต้องมีครับเพราะว่าเป็น เขาเรียกว่า เป็นดินกระถางธูป นะครับจะมีไส้มีอย่างครับ นะฮะเป็นบุญสารฮะ ดูไอ้ตรงซอกนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ ซอกจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า เห็นไหมฮะ สวยงามมากครับ นะฮะ หรือชม ถ้าพี่น้องเพื่อนๆนะฮะ เคยกิน ขนม ข้าวเหนียว สังขยา ข้างบนจะเป็นเนื้อสังขยาเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อสังขยาจะคล้ายๆกันนะ เมื่อขนมถั่วตัดขนมสังขยาเห็นไหม ที่อยู่บนไอ้ ข้าวเหนียวนะฮะ เนี่ยครับ เผานี้สมบูรณ์ 1,000,000% นะครับ 100% ไม่มีแตกหัก ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เราใช้เป็นโทรศัพท์นะฮะใช้โทรศัพท์นะครับ ในการถ่ายทำนะฮะอาจจะ มองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่า ถ้าใช้เป็นกล้อง นะครับ โอ้โหจะเห็นมวลสารที่สวยงามมาก เห็นไหมครับ นี่ฮะคือเนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับ เห็นไหมฮะ ให้ดูกันชัดๆนะครับ หาดูยากครับแบบเนี้ย บางองค์ที่เขาได้กันมาเนี่ยแตกหักนะฮะเป็นการซ่อม แต่พระองค์นี้นี่ ไม่มีการแตกหักและซ่อม เป็นพระ ที่ ต้นตระกูลผมพูดง่ายๆนะของปู่ของทวดผมนะ เห็นไหมครับเห็นรอยได้ไหมฮะ นี่ รอยนี่เป็นรอยหลุดคือเป็น ก้านธูปนะฮะ เป็นไม้นะครับ ด้านบนเห็นไหมครับ ทุกองค์จะเป็นคล้ายๆกันนะ เขาเรียกว่าซุ้มอะ ซุ้มหวายเนี่ย ครอบแก้วเนี่ยเห็นไหมครับ ด้านตัดเห็นไหมครับ ให้ส่องกันชัดๆครับสมเด็จวัดระฆัง นำมาให้ดูนะฮะพี่น้องครับ แบบไม่แตกหักครับ แล้วหาดูเนื้ออย่างเงี้ยนี่คือเนื้อสมเด็จวัดระฆังที่เขายอมรับที่เขาเล่นกันนะครับ บางท่านไม่เคยเห็นนะเขาบอกโอ้บ้านผมคือบ่มีมันว่า โอ้โหองค์หนึ่งเนี่ยหายากครับพี่น้องครับ นี่ ด้านหลังนี่เห็นไหมครับด้านหลังนี่จะเป็นรอยไม้นะฮะไม้กระดานนะครับ ที่ สมเด็จท่าน เอาวางลงปั๊บเนื้อวางแล้วท่านเอากระดานวางทับอีกทีหนึ่งแล้วก็เคาะ นะครับ เห็นไหมฮะ รอยกระดานไม้อะ รอยเปลือกไม้ล่ะพี่น้องครับ คลิปนี้ผมนำสมเด็จวัดระฆังที่มีมูลค่าสูงนะฮะแล้วก็หาชมได้ยาก นำมาฝาก นะครับมาให้พี่น้องเพื่อนๆได้เห็นได้ชม ได้ศึกษาด้วยกัน นะครับ ผมจะขึ้นคอนะฮะ ผมเก็บเอาไว้ผมก็กลัวนะครับ สมัยก่อนพระรักษาเรานะเดี๋ยวนี้เรารักษาพระนะครับ เพราะว่าพระมันแพง นะครับ ไม่ใช่น้อยฮะ มูลค่านะครับดู นะครับดูด้านข้างนะฮะ เวลามันน้อยครับ เลยให้ชมแค่นี้ละ นะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ เห็นไหมครับ เห็น ก้อนไหมฮะ ก้อนผงพุทธคุณที่จับเป็นตัวนะฮะเป็นก้อนนะครับ ดำสิ่งมีบุญมี มงคล ที่หาชมได้ยากที่มีมูลค่าสูงแพงที่สุดนะฮะ จักรพรรดิของพระเครื่องสมเด็จวัดระฆังแพงทุก กว่าทุกพระทุกวัดทุกกรุ นี่คือจักรพรรดิพระเครื่องนะครับสมเด็จวัดระฆัง นะครับนำมาฝากทุกท่าน ขอบคุณนะครับที่เก็บเข้ามาติดตามรับชมนะครับทุกท่าน จงมีแต่ความสุขเจริญเจริญนะครับ มีโชคมีลาภทุกท่าน คลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอท่าน เฮงๆปังๆสวัสดีครับ